มีดอกบานเพื่อนพี่น้องตะกี้ดอกตูม
ใช่เลย
ไข่ไข่ละโงกพี่น้อง ไข่ใหญ่และไข่เนี่ย มีดอกบานเพื่อนพี่น้องตะกี้ดอกตูม
ใช่เลย
ไข่พี่น้อง นะ สีดอกสุดท้ายพ่อพี่น้องไข่สีหอดรถไข่เขียว โฮมนี่พี่น้องยังอยู่โฮมเก่าได้นี่ว่าท่านไปใส่อยู่ ไม่พี่น้องมันทายถอดย้าวบ่ได้ต้องไปท่าดอกพี่น้อง ปาดนี่อยู่ในอุ้มไม้นกสาวมุดเขาว่าได้พี่น้อง เก็บเอง งามๆพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนเด้เห็ดโฮมนี่พี่น้องมันแต่ดอกงามๆ โอ้ยพี่น้องโอ้ยเห็ดมีแต่ดอกงามๆเออบ่ถือดอกนี้พี่น้องงามๆเลยป้าดบ่มีคนแตะเลยพี่น้องโฮมนี่
ฝนบ่ถึกฝน
โฮมหมานโฮมประจำของแม่เล็กก็น้อง สองดอกสวยๆ หมานๆคือเก่าจ้า สวัสดีจ้า เอฟ ซี พี่น้องที่รักทุกทุกท่าน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทั้งในและต่างประเทศ เมื่อนี้แม่เล็กกับพามาลอกโหกลอปลาคือเก่าละจ้าปะไปรุ่นไปชมน้ำกันว่าแม่เล็กสิมานคือสุมือป่ะพี่น้อง ประจำการอยู่หมองเก้าจ้า อบตสร้างทออำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ป่าเก่าป่าไก่บ้านนี่แหละพี่น้อง ปะหาอยู่หากิน ไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง สิมานบ่น้อมือนี่ ดอกแรกแห้งมานจ้า จูมเห็ดไข่เขียวพี่น้อง สวยๆเลย ดอกที่สองไข่เขียวพี่น้อง โฮมเดียวกัน ปวกดอกเดียว หวาน หวานจ้ะ เห็ดแดงสีสันสดใส หวานพี่น้อง คนหลายพี่น้องมื่อนี่ เพิ่นเอินห้องกันแตกแซวแซว สะอ่อนห้อยเพิ่นเอาเห็ดปวกพี่น้อง มุนอุ้ยปุ้ย มาสองคนกับน้องสาวคือเก่าละจ้ะแยกกันหาเห็ดละโงกก็อย่างคือนอนนะพี่น้อง สามสี่มองล่ะ มุนอุ้ยปุ้ยเพิ่งเอาไปใหม่ๆเลยพี่น้องท่านเพิ่นพ่อหมูบ่น้อเห็ดปวก เห็ดเกลือเห็ดขี้เถ้า นี่ก็เห็ดแดงพี่น้อง จูมไข่เขียวพี่น้อง เห็ดแดงหลายพี่น้องมื้อนี้ ไข่เขียวดอกนี่พี่น้องจังไดจังรอดหูรอดตาเพิ่น มันเห็ดปวกหลายบ่พี่น้องเพิ่นเลยปล่อยเห็ดไข่ไปให้แม่เล็ก <laughs> ไข่เขียวจ้า ไข่ละโงกขาวพี่น้อง แล้งก็กินไป เบาวิวใช่แน่นอน ไข่หนึ่งจ้าอยู่ทางโพ้นพี่น้อง หน้าแหลงใหญ่พี่น้อง เพิ่งหวายพี่น้อง เห็ดทานเห็ดทานก็ออกไม่เรื่อยๆ ไข่ขาวออกทั้งจอมโพ้นเลยพี่น้อง โพ้นที่แม่เล็กเอาดอกใหญ่ๆ ไข่เขียวพี่น้อง ดอกงามๆแยกกันหาก็น้องสาวพงมาพอกัน อีกดอกนึง ใหญ่ๆงามๆเลย ไข่โพ้นพี่น้อง ดอกใหญ่ๆพี่น้องดอก ไอ้ดอกนึงพี่น้อง จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง เห็ดละโงกขาดสารอาหารพี่น้อง ไข่เขียวพี่น้อง จุ่มไข่เขียว ละโงกขาดสารอาหารพี่น้อง จุ่มไข่เขียวพี่น้อง ไข่เขียวพี่น้องงามๆเลย สองดอกสวยๆ ดอกนึงจ้าใกล้ๆกัน ไข่เขียวว้าดอกบักใหญ่ ขาอ้วนขาใหญ่พี่น้องหุ้มเดียวกัน อืมงามๆเลย หุ้มเดียวกันพี่น้อง บ่ทันมีคนเข่าเลยหุ้มนี่ ไปเอาอีกเนาะ ดอกนึงพี่น้องหุ้มเดียวกัน นี่พี่น้อง ปาดดอกนี้พี่น้องเห็นตะไก่เลย หุ้มเดียวกันนี่ละจ้า ดอกนึงพี่น้องหุ้มเดียวกัน แบบงาม ดอกนี้พี่น้องงามๆเลยป้าดบ่มีคนแตะเลยพี่น้องโฮมนี่ โฮมหมานโฮมประจำเขาไม่เล็กก็น้อง ออกนี่อุ้มไม้พี่น้องมันไทยถอดย้าวบ่ได้ต้องไปท่าดอกพี่น้อง ป้าดบ่มีคนแตะเลยมือนี่นี่อยู่ในอุ้มไม้นกสาวมุดเขาว่าได้พี่น้อง เก็บเอง งามๆเลยหมูบักใหญ่ ดอกหนึ่งจ้า พี่น้องโอ้ยเห็ดมีแต่ดอกงามๆเออบ่ถือฝน
ฝนบ่ถึกฝน
ดอกนึงพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนเด้เห็ดโฮมนี่พี่น้องมีแต่ดอกงามๆ ดอกดอกเดียวพี่น้อง ติดหักใหม่บวกดอกเดียวพี่น้องอ่ะเสียบน้องเสียบ โอ้ยสุดยอดพี่น้องเก็บเลยน้องอีกสองดอก ไข่เขียว โฮมนี่พี่น้องยังอยู่โฮมเก่าได้นี่ว่าท่านไปใส่อยู่ ออกใหม่โมบักใหญ่เลยพี่น้อง ไข่เขียว นี่จะจุ่มงามๆเนาะ หน้าขาวกระดอกใหญ่ครับพี่น้องงูก็มีแต่ละงูขาดสารอาหารพี่น้อง พากันอวยไปหารถอะพี่น้อง สาวพอให้ปวกตาบ นาแลพี่น้องปวกตาบพี่น้อง อ่ะ จกเลยน้อง ขายาวพี่น้อง จุ่มไข่เขียว โอ้ยไข่ขาวพี่น้อง ไข่หลังโหกพี่น้อง ไข่ใหญ่และไข่เนี่ย เบาๆหลวมๆ พี่น้อง
มีดอกเดียวขาสั้นด้วย
ขาสั้น
เหมือนเห็ด
ขาสั้นหาขาอ้วนจุกุ อีกดอกหนึ่งพี่น้องมีดอกบานเพื่อนพี่น้องกับพี่ดอกตูม
ใช่เลย
ใช่ พันธุ์เดียวกันเนี่ยแต่นี่เขาบานแล้วขาเขาก็ยืดขึ้นไง จุ่มไข่เขียวพี่น้อง จุ่มนึงพี่น้องใกล้ๆกันไข่เขียว ไอ้จุ่มใหญ่พี่น้อง ไข่เขียว เห็ดแดง เห็ดแดงออกหลายพี่น้องช่วงนี้ ข้าหญ้าพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดแดงออกหลายพี่น้องแดงน้ำหมากไข่เห็ดละโงก ว่านเขามากับพ่อไข่มือนี่กับพ่อไข่คือเก่าพี่น้อง เพิ่นบ่ขึ้นสีพี่น้องสีชมพู เห็ดแดงหลังซ้ำพี่น้อง แดงหลังซ้ำปาดดอกบางไง หลังซ้ำพี่น้องปาดพุ่นนะว่าเป็น เห็ดกอพี่น้องดอกไง ปาดพี่น้อง นะ สิดอกสุดท้ายบ่พี่น้องใกล้สิฮอดรถละสิพ่ออยู่บ่
ขา
<laughs> ดอกบักไง
ไง
บ่หมดพี่น้องว่ามันดอกตะกี้สิดอกสุดท้าย จุ่มไข่เขียวเวลากลับบ้านแล้วพี่น้องมาสรุปยอดเห็ดกันจ้า ยอดเห็ดที่ได้ที่หมานพี่น้องหมานคือเก่าพี่น้องเต็มกระตาปูรู <laughs> ว่าแต่สิบ่หมานพี่น้องเขาแรกๆเก็บไปเก็บมากะ เต็มตาคือเก่าพี่น้อง หลักๆกะเห็ดไข่เขียวเด้อจ้านี่ไข่เขียวมีแต่จุ่มงามๆบานกับบานงามๆพี่น้อง กะเห็ดรวม เห็ดแดงเห็ดขาว กะบ่ได้ทายทุกดอกหรอกพี่น้องทายแน่บ่ทายแน่ แล้วก็นี่เห็ดปวกตาบ จูมเพิ่นก็มีเนาะพี่น้อง เห็ดละโงกะได้แน่อยู่จ้ะ บ่ได้ทาย เพราะว่าน้องสาวเก็บมาก็มาใส่น้ำกัน ก็มีไข่เห็ดละโงกอยู่ข้างล่าง เห็ดละโงก บานแม่เล็กบ่ได้เอาขึ้นมาจ้ะ ก็ชื่นชอบคลิปนี้กันไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังแรงใจให้แม่เล็กในเด้อจ้ะ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองบุญรักษาพาคุ้มครองจ้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณป่าขอบคุณธรรมชาติขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าดง มามือใดก็บ่ผิดหวังพี่น้อง ได้อาหารธรรมชาติอาหารปลอดสารพิษไปกินทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะไปจ้ากลับบ้านพ้อกันคลิปใหม่จ้า